สื่อเขาไปสัมภาษณ์อาจารย์ปรเมศซึ่งเป็นอัยการอาวุโส ของสำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุด เรียกว่า เราอ่านแล้วเราเข้าใจเลย ว่า ทักษิณเนี่ยต้องเจอ จะต้องเจอและอาจจะต้องหนีอีกครั้งหนึ่ง การที่ใฝ่ฝันจะเป็นนายกเนี่ยเขาบอกมันเลือนลางเต็มทีไอ้ตัวเองน่ะคิด อยากจะเป็นแทนลูก เมื่ออยากจะเป็นแทนลูกก็ต้องออกกฎหมายล้างมลทินตัวเองให้มันขาว ขาวสดใสเขาเรียกว่าขาวสว่างเป็นยองใยขาวจั๊วขาวเจี๊ยะว่าตัวเองไม่มีจุดด่างพร้อยแต่มันหนีความจริงไม่พ้นหรอกครับหนีความจริงไม่พ้นมันก็จะเกิดการ ชนกันระหว่างสองฝ่าย ระหว่างสองฝ่ายระหว่างฝ่ายขาวกับฝ่ายดำไง ระหว่างสองฝ่ายบ้านเมืองก็จะวุ่นวายมากขึ้นถ้าอีกกลับมาเป็นนายกอีกครั้งหนึ่งฉะนั้นโอกาสจะเป็นเนี่ยใครบอกว่ามีมันก็มีถ้าเขาหน้าด้านจะทำ โอกาสจะไม่มี ก็ไม่มีคือหนีไง หนีเพราะจะโดนคดีช่อ ที่ไปนอนอยู่ชั้น14ทั้งที่ไม่ได้ป่วย ทีนี้สื่อเนี่ย เขาก็พยายามถามเรื่องนี้กับอาจารย์ปรเมศ ว่าการไต่สวนเนี่ยท่านมองเห็นอะไรบ้างในประเด็น ชั้น14ของโรงพยาบาลตำรวจ อาจารย์ปรเมศซึ่งเป็นอัยการ อาวุโสในสำนักงานอัยการ ก็บอกว่าเป็นการกระทำที่ชอบด้วยกฎหมาย คือข้อเท็จจริงเนี่ยมันถูกมาตั้งแต่ต้น การจะเอาผู้ต้องขังไปรักษานอกเรือนจำมันไปได้เป็นครั้งเป็นคราวไม่ใช่ไปยาวๆ ไม่เคยมีอันไหนที่ไปยาวๆ ถ้าจะไปยาวต้องขออนุญาตศาล แต่นี่มันจงใจ มันจงใจครับ จงใจที่จะหลีกเลี่ยง การติดคุกในวันนั้น แล้วก็ไปนอนชั้น14ของโรงพยาบาลตำรวจโดยไม่ขออนุญาตศาล ที่อาจารย์ปรเมศบอกว่าหลีกเลี่ยงและจงใจเนี่ย คือเป็นการหลีกเลี่ยงจงใจที่ไม่ปฏิบัติตามระเบียบ คือการลงโทษเนี่ย มันก็ต้องอยู่ในเรือนจำจริงไหม คนทำผิดติดคุกได้รับพระราชทานอภัยโทษ7ปีทั้งติด8ปีนะ1ปี ที่ไม่ได้รับพระราชทานอภัยโทษคุณก็ต้องเข้าคุกเหมือนกับชาวบ้านทั่วไป คุณจะเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นใครต่างๆในต่างประเทศเขาก็เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ ในเกาหลีเห็นไหมประธานาธิบดีเข้าคุกเลย ในไต้หวันทำผิดเพื่อนผมเป็นประธานาธิบดีนะ คอร์รัปชัน เขาเอาเข้าคุกเลย ไม่มีโอกาสได้หนีไปไหนเลยครับ เฉินสุยเปลี่ยนเนี่ยไม่มีโอกาสได้หนีไปไหนแต่บ้านเราเนี่ยอาศัยช่องว่างของกฎหมายหรืออาศัยว่าตัวเองเป็นรัฐบาลเป็นพรรครัฐบาลของตัวเองก็เลยทำวิธีอย่างนี้ ฉะนั้นอาจารย์ปรเมศก็บอกว่า ก็บอกว่าตามระเบียบเนี่ยก็ต้องมีการลงโทษ ก็ต้องอยู่ในเรือนจำ อันนี้ชัดเจน และประการสำคัญคือทั้งราชทัณฑ์ทั้งอธิบดีทั้งโรงพยาบาลตำรวจคราวนี้12คนโดนกันหมด โดนกันหมด เพราะผู้บังคับใช้กฎหมายคือราชทัณฑ์กรมราชทัณฑ์ คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ท่านต้องรับผิดชอบ แต่ที่สำคัญที่ทุกคนมองข้าม ก็คือคุณทักษิณบอกคุณทักษิณไม่โดน อาจารย์ปรเมศบอกโดนด้วย เมื่อโดนด้วยทักษิณก็รู้ ว่ายังไงก็ต้องวนมาถึงเขาเพราะเขาไม่ได้ลายเปลือยเขาไม่ได้ป่วยจริงไม่ได้ผ่าตัดและหมอ ซึ่งมีการสอบหมอนะ มีการสอบหมอ หมอไม่มีใครยืนยันเลยว่ารักษา อาการป่วยของคุณทักษิณชินวัตร คดีนี้เรื่องนี้อาจารย์ปรเมศบอกว่ามันคล้ายๆกับเรื่องของกำนันนกที่นครปฐม ท่านจำได้ไหม ตำรวจพากำนันนกหนี ไอ้ตำรวจที่พากำนันนกหนีเนี่ยติดคุกกันหมด ติดเพราะอะไรเพราะเป็นผู้สนับสนุน ก็นี่ไง คุณทักษิณก็เท่ากับเป็นผู้สนับสนุนต้องไต่สวนไปพร้อมกันไม่มีอะไรเป็นอคติกับคุณทักษิณกฎหมายต้องเป็นกฎหมายนี่อาจารย์ปรเมศว่าอย่างนี้ ผมก็เห็นด้วยผมถึงเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังไงกฎหมายต้องเป็นกฎหมายครับเมื่อกฎหมายเป็นกฎหมายก็ต้องเป็นไปอย่างที่อาจารย์ปรเมศบอก จับตาดูให้ดีปีนี้